สวัสดีครับ พบกับ Wrap Up รายการที่จะมาสรุป นั่นเองครับผมไปเร็วนะครับผม วันนี้เป็น part PAT 1นะครับ เรื่องแรกครับผมเซต subset คืออะไร subset คือสมาชิกทุกตัวของ A อยู่ใน B คืออย่างเงี้ย คือตรงนี้คือ A A อยู่ใน B นั่นแปลว่า A เป็น subset ของ B เพราะว่าเซต A คือเซตของ subset ของทั้งหมดของ A เช่น subset A คือแบบว่าเรามี A ใช่ไหม A มันประกอบด้วย R 1 2 3 เป็นต้นนะครับผม subset ของ A นะ subset ของ A อะ subset ของ A คืออะไร subset ของ A คือเซตคือมันมีเซตว่างเป็น subset ด้วย แล้วก็ 1 2 3 แล้วก็ 1 2 1 3 1 2แป๊บหนึ่ง 1 2 3 1 2 1 3 2 3 1 2 3 นะครับ ก็เซตว่างก็เป็น subset ของตัวนี้ด้วย subset จะมีทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 8 ตัวนะครับ subset จะมีทั้งหมด 8 ตัวจำนวน subset คือ 2กำลัง n คือ n คือจำนวนสมาชิกที่อยู่ในเซตนะครับ power set คือเซตของ subset ก็คือเราครอบเลยครับ ครอบเลยครับผม นี่คือเซตของ subset นั่นเอง นี่คือ power set แป๊บนึงนะ โทษที อันนี้คือ subset นะครับผม แต่ถ้าเราเอาตัวนี้มาใส่ปีกกานะครับ ก็จะเป็น power set เลยจำนวนสมาชิกนะครับ เดี่ยวลบคู่บวกตองนะครับ ก็ keyword ของเราก็คือแบบ เดี่ยวบวกคู่บวกตองก็คือ NAUBUC เท่ากับ NA บวก U NB บวก NC ลบ NA sec B ลบ NA sec C ลบ NB sec C แล้วก็บวกด้วย NA sec B sec C นะครับผม แต่ถ้าเข้าไหนที่สุดไม่ได้นะครับผมก็ทำเป็นช่องเศษ 4นะครับผม ต้องเศษ 4นะครับผม แล้วก็ให้อาณาเขตเป็น A B C X Y Z O อะไรประมาณนี้ครับผม แล้วเราก็แบบเอา area นี้มารวมกับ area นี้ได้เท่าไหร่อะไรประมาณนี้ครับผม ถ้าใช้สูตรนี้ไม่ได้ให้ใช้เป็นแบบนี้ การแบ่งอาณาเขตครับผม ก็จบแล้วสำหรับการสรุปเรื่องเซต ต่อมานะครับผมเป็นเรื่องตรรกศาสตร์สัตตนิรันดร์นะครับ จริงทุกกรณีสร้างตารางจับเซตนะครับผมให้ประพจน์เป็นเท็จขัดแย้งเป็นสัตตนิรันดร์ก็นะครับผมขัดแย้งเป็นสัตตนิรันดร์ตัวบ่งปริมาณนะครับผม all x px ทุกตัวเป็นจริง some x px บางตัวเป็นจริง เช่น นะครับผม เซตของ px เนี่ยนะเท่ากับ 1 2 3 4 5เขาถามว่า all x px เขาถามว่า all x อะ มากกว่าเท่ากับ3ไหม all x มากกว่า all x ของ px มากกว่าเท่ากับ3ไหม มันมีทุกตัวมันมากกว่าเท่ากับ3ไหมยกตัวอย่างเช่น1กับ2มันน้อยกว่า3เพราะนั้นไม่จริงทำ x px ก็เอาเกณฑ์เดียวกันครับผม มากกว่าเท่ากับ3มีไหมมีครับผมถ้ามีตัวเดียวคือเป็นจริงเลยบางตัวเป็นจริงคือมีตัวเดียวก็เป็นจริง มีตัวเดียวก็เป็นจริง อันนี้ทุกตัวเป็นจริงก็คือไม่จริงตัวเดียว ไม่จริงตัวเดียวนะครับผม ก็เป็นเท็จทันทีนะครับผมสำหรับเรื่องตัวบ่งปริมาณนะครับ ต่อมานะครับผมเป็นเรื่องของจำนวนจริงก็การแก้สมการนะครับผมจำสูตรด้วยนะครับผมหน้ากำลัง3บวกหลังกำลัง3เท่ากับ หน้าบวกหลัง แล้วก็หน้ากำลัง2ลบหน้าหลังบวกหลังกำลัง2ถ้าเป็นลบก็จะเป็น หน้าลบหลังหน้ากำลัง2บวกหน้าหลัง บวกหลังกำลัง2การแก้สมการนะผมย้ายข้างแล้วให้กำลัง2ยก2นะครับผม balance คือพูดง่ายๆคือ balance x อะ ให้ x x ซ้ายขวา เท่ากับ x ขวาแต่พยายามถ้าทำแบบนี้แล้วอะจะทำให้การคำนวณอะง่ายขึ้นนะครับผมอันนี้เสร็จปุ๊บวิธีการ process ก็คือแบบย้ายข้างมาแล้วนะครับผมแล้วก็ยก2 2ข้าง หมายถึงยกกำลัง2นะครับเสร็จปุ๊บเราก็เทียบเสร็จปุ๊บอ่ะติด root อีกก็ยก2อีกรอบหนึ่งนะครับผมเราก็ได้คำตอบมาและก็เน้นย้ำนะครับผมว่าต้องเช็คคำถามว่ามันต้องมากกว่าเท่ากับ0ไหมถ้ามันผ่านเกณฑ์ก็ถือว่าโอเคถ้าไม่ผ่านเกณฑ์คือใช้ไม่ได้นะครับ ต่อมาผม ค่า absolute นะครับผมเราก็จะแยกกรณีคิดนะครับผมว่า x แบบว่า ดูตรง x น้อย x ลบ4นะ มันเท่ากับ0 x อะเท่ากับ4 x ลบ3เท่ากับ0 x เท่ากับ3เราก็จะแบ่งช่วงนะครับผมเป็น3 4แล้วก็เป็นแบบนี้ แล้วเราก็คิดเลยก็คิดแล้วก็บวกคิดว่าแล้วก็ใน root เนี่ยนะ ถ้าใน absolute อะมันติดลบแล้วก็ถอด root แล้วก็ใส่ลบด้วยนะครับ แบบนี้นั่นเองครับผม แล้วเราก็คำนวณหาคำตอบนะครับผมแล้วเวลาคิดนะครับก็อย่าลืมนะครับผมเราได้ x เท่ากับ3แล้วนะเราก็ intersect กับเงื่อนไขที่เราตั้งว่า x อ่ะมันน้อยกว่า3นั่นแปลว่า intersect กันได้เป็นเซตว่างนะครับ ก็อย่าลืมนี่ด้วยครับผม ก็นี่ก็เป็นจำนวนจริงนะครับต่อมาผมทฤษฎีจำนวนนะครับผม px หาร x เท่ากับ c ถ้าเศษเท่าไหร่เหรอให้แทนว่าสมมุติ px อ่ะ หารด้วย x ลบ1 เศษ 1นั่นแปลว่าเราแทน เราจะได้ว่า p c p 1อะ p 1เท่ากับ1นั่นเอง ก็แทน pc เลยหารด้วย x ลบ1เป็นเศษ1นั่นแปลว่า p 1เท่ากับ1เป็นต้นนะครับหรมครน a คูณ b เท่ากับหรมคูณครนนั่นเอง เรขาคณิตวิเคราะห์ความชันนะครับ m เท่ากับลบ a ส่วน b เท่ากับ tan theta นะครับผม เช่น 3x บวก 2y บวก 5 เท่ากับ 0 m เท่ากับเท่าไหร่ m เท่ากับลบ3ส่วน2เพราะว่าเป็นลบ a ส่วน b ระยะห่างนี่คือจุดกับเส้นนะครับผม ax บวก by บวก c ก็รูท a กำลัง2บวก b กำลัง2พื้นที่หลายเหลี่ยมคือ1ส่วน2คูณเดรอบสุดนะครับทวนเข็มหรือทำเข็มก็ได้นะครับ เพราะว่ามันต้องเป็น absolute เดรอบจุด ภาคตัดกรวย วงกลม x ลบ s กำลัง2บวก y ลบ k กำลัง2เท่ากับ r กำลัง2พาราโบลาหงายหรือคว่ำนะครับ x ลบ s กำลัง2เท่ากับบวก 4c by ลบ k หงายหรือคว่ำให้ดูที่บวกลบนะครับตะแคง y ลบ k กำลัง2เท่ากับ 4c x ลบ s นะครับ วิธีการจำคือ ดูนะครับ มันสมมาตรทางแกน x นะครับผมมันสมมาตรทางแกน x ให้ x กำลัง2อันนี้นะครับผมมันสมมาตรทางแกน y ให้เป็น y กำลัง2นะครับ นี่คือเทคนิคการจำพาราโบลานะครับ ถ้าเป็นวงรีครับผมนอน a กำลังสองมันยาวสุดนะครับ ต้องอยู่กับ x ลบ s นั่นคือแกน x นะครับบวกด้วย y ลบ k กำลังสองส่วนด้วย b กำลังสอง b ก็คือเป็นแกนรองนะครับ ตั้ง y ลบ k กำลังสองส่วนด้วย a กำลังสองบวก a ลบ a กำลังสองลบ b กำลังสองคือแบบนี้ก็คือแบบตั้งอ่ะ a กำลังสองมันยาวสุดมันต้องอยู่ที่แกน y นั่นเองนั่นอ่ะ a กำลังสองกับ b กำลังสองบวก l กำลังสองเอ้ย sorry a กำลังสองกับ b กำลังสองบวก c กำลังสอง a กำลังสองยาวสุด ต่อมานะครับผมเป็นไฮเปอร์โบลาไฮเปอร์โบลานะครับ ก็มีไฮเปอร์โบลานอนแล้วก็ไฮเปอร์โบลานั่ง ก็สูตรนะครับผมก็ตกหล่นนิดหน่อยนะครับ x ลบ s กำลังสองส่วนด้วย a กำลังสองลบ y ลบ k กำลังสองส่วน b กำลังสองกับ1ดูนะครับ อันนี้ a ยาวสุด เอ้ย sorry อันนี้ c ยาวสุดครับผม อันนี้ c ยาวสุดนะครับ x กำลังสองนำนะครับ ดูนะครับ อันนี้เป็นไฮเปอร์โบลานอนนะครับผม x นำนะครับผม มาจำไว้ว่ามันจะสลับกับพาราโบลานะครับ ถ้า x นำแล้วนะครับผม x นำแล้วจะเป็นแบบนี้นะครับ x นำจะเป็นแบบนี้ แล้วก็พาราโบลาตั้งนะครับผมก็เป็น y ลบ k นำก็จะเป็นแบบนี้ y ลบ k ก็คือแบบ มันคู่อยู่ตรงแกน y มันคู่อยู่ตรงแกน x อะไรเงี้ยให้จำว่ามันคู่ตรงแกน y หรือมันคู่ตรงแกน x อย่างนี้แล้วกันเนาะก็นี่เป็นวิธีการจำไฮเปอร์โบลานั่นเอง ต่อมาเป็นเรื่องความสัมพันธ์ในฟังก์ชันนะครับผม มาเรื่องฟังก์ชันเลยนะครับ x 1ค่ามี y ได้1ค่า โดเมนคือ x range คือ y เราจะมาดูว่า แต่ละอันมันเป็นฟังก์ชันไหม ดูแอมากับอยู่กับคู่ sorry หนึ่งลิ้นพันแป๊บ โอเคครับผม ก็เรามาดูเกี่ยวกับเชื่อมโยงกับเรื่องของ absolute นะครับผม x 1ค่ามี y 1ค่านะครับผม ก็คือพูดง่ายๆคือ y ห้าม x ซ้ำ y ห้าม x ซ้ำ นะครับ อันนี้สมมุติว่า y เท่ากับ1 x อ่ะ มันเท่ากับ1หรือลบ1เขียนใหม่ อันนี้นะครับ y เท่ากับ1นั่นแปลว่า x อ่ะเท่ากับ1หรือลบ1แปลว่า y อ่ะมี x ซ้ำ สรุปได้ว่าไม่เป็นฟังก์ชันนั่นเองถ้าอันนี้ครับผม absolute y นะครับผม อันนี้ x 1ค่ามี y ได้หลายค่า ซึ่งเป็นฟังก์ชันได้ เพราะว่า ขอแค่ y 1ตัวคู่กับ x 1ตัวก็โอเคแล้ว ไม่ต้องการว่าแบบไม่ต้องการแบบว่า ไม่ต้องการแบบว่าแบบ แย่ง x อ่ะใช้ x ตัวเดียวกันอ่ะเอ้ยแป๊บหนึ่ง y 2ตัวใช้ x ตัวเดียวกันอ่ะได้แต่ถ้าเป็นแบบว่า y 1อ่ะ x 1 x 2อ่ะ y 1ตัวใช้ x หลายตัวคือไม่ได้นะครับ คือพูดง่ายๆคือ y 1ตัวนะคู่กับ x 1ตัวแค่นี้พอแต่ว่าอาจจะใช้ x ร่วมกันได้แต่ถ้า y 1ตัว ใช้ x มากกว่า1ตัวถือว่าไม่เป็นฟังก์ชันนั่นเอง ฟังก์ชัน inverse นะครับผม ก็ f สามเหลี่ยมเท่ากับสี่เหลี่ยมก็เราก็จะเอา f inverse สี่เหลี่ยมเท่ากับสามเหลี่ยมพูดง่ายๆคือสลับ x y นะครับผมเช่น f 2x บวก1เท่ากับ x บวก3เพราะนั้น f inverse x บวก3เท่ากับ 2x บวก1นะครับ เราจะให้ f เราขอทำต่อนะครับผม f inverse x บวก3แล้ว fx เท่ากับเท่าไหร่ล่ะ วิธีการอ่าน fx จากสมการนี้นะครับ เราก็จะหาว่าให้ x บวก3อ่ะเท่ากับ a x อ่ะเท่ากับ a บวก3 อันนี้เป็น f inverse นะครับ sorry อันนี้เป็น f inverse x เท่ากับเท่าไหร่ x เท่ากับ a บวก3เพราะฉะนั้น f inverse x อ่ะเท่ากับ2อ่ะ ให้ x อ่ะแทน a x บวก3ใน x เลยก็คือเป็น2 2คูณด้วย x บวก3บวก1ยัดก้อนนี้ลงไปใน x อ่ะพูดง่ายๆเท่ากับ 2x บวก6บวก1 3 2 6 2 2คูณ x คือเป็น 2x เนาะเท่ากับ 2x บวก7นี่คือ f inverse x ครับผม และนี่คือ f inverse x นะครับ แต่ถ้าเราต้องการหา fx จาก f inverse x ตรงนี้เราก็หา f แล้วก็ fx อ่ะเท่ากับเท่าไหร่เหรอ fx อ่ะเท่ากับ เท่าไหร่ แค่เขียนซ้ำได้ไง f x เท่ากับเท่าไหร่เราก็ให้เป็นแบบ f 2x บวก7เท่ากับ x inverse คือสลับ x y เลยนะครับ จะได้ว่า ก็จับรูปหน่อยนิดนึง f 2x เท่ากับ x ลบ7 f x เท่ากับ x ลบ7ส่วน2เข้าใจไหม ก็คือแบบเอา7มาลบตรงนี้ แล้วก็เอา2มาหารทั้งก้อนตรงนี้ ก็กลายเป็น x ลบ7ส่วน2นั่นเองครับผม นี่คือวิธีการหา f inverse ฟังก์ชันปลากรอบที่เอาไว้กินกับข้าวต้มนั่นมันปลากรอบแฮ่ ก็ fogx เป็น fgx keyword คือเปลี่ยน o เป็นวงเล็บนั่นเองครับผม เปลี่ยน o เป็นวงเล็บ เปลี่ยน o เป็นวงเล็บ ถ้าคุณสมบัติของ inverse แล้วก็ประกอบก็อย่าลืมว่า สลับ inverse คือสลับนะครับ เอา g นำนะครับผม แล้วก็ถ้าเป็นฟังก์ชันเวียนเกิดก็หา pattern ในการทำโจทย์นั่นเองครับผม ก็จบแล้วสำหรับการติว PAT 1ใน EP 1 นั่นเอง